อืม อ่าวันนี้มาทานข้าวที่บ้านไร่นะครับ ที่บ้านไร่ที่
บ้านคำข่า
อ่าที่บ้านไร่โรงเรียนบ้านคำข่านะครับ
บ้านคำข่าโรงเรียนบ้านคำข่า
ก็ อ่าบ้านคำข่าโรงเรียนบ้านคำข่านะครับ อ่า
อำเภอพนานิคมจังหวัดสกลนคร
ครับที่อำเภอพนานิคมจังหวัดสกลนครเดี๋ยว เดี๋ยวจะไม่มีภาพออกไป อ่า ให้ ให้ผู้อ่าผู้ ผู้ชมเขาได้ดูกันบ้าง
วันเด็ก
นะครับวันนี้เป็นวันเด็กแห่งชาติเราก็
ไม่ แต่ฉลองก่อนเนาะ ผมเป็นตัวแทน
เราก็ ก็
สาว
ก็นำเขาอ่า อ่า ลูกสาว เขานำอาหารมาเลี้ยงนะครับอาหารมาเลี้ยงเด็กๆอ่าจำนวน เด็กจำนวนทั้งหมดเนี่ย อ่า
เกือบสองร้อย
ร้อย
อนุบาลด้วย
อ่าอนุบาล ก็ร้อยกว่าคนนะครับร้อยกว่าคน ร้อยกว่าคนร้อยสี่สิบ ร้อยห้าสิบคนประมาณนั้น นะครับ อ่าก็ ก็ อ่าเกรงว่า <laughs> ตามองไม่เห็นนะเนี่ย <laughs> ก็ขอลงแค่นี้นะครับขอลงแค่นี้